เขาบอกให้ฉันนั้นคิดตัดใจและบอกให้ฉันนั้นไปเริ่มใหม่กับใครก็ได้ที่จะไม่ใช่เธอ เขาบอกให้ฉันนั้นเลิกลงเขาบอกให้ฉันหยุดลุ่มหลงหยุดความรักความสับสนความพร่ำเพ้อเขาบอกให้ฉันนั้นลองมองที่กระจกพิจารณาคิดให้ตกกับภาพที่ฉันได้เจอ ว่าจริงๆแล้วฉันควรแอบรักเธอต่อไปจริงๆเหรอ ทั้งที่ก็รู้ว่าไม่มีหวังทั้งที่ก็เห็นว่าไม่มีหวังฉันก็ยังไม่หยุดยั้งที่จะเจอไม่ว่าใครจะว่าบ้าสักแค่ไหนไม่ว่าใครจะว่าโง่สักแค่ไหนแต่ความรักที่ให้ได้ก็ได้ให้เธอหมดแล้ว
จะรักใคร ไม่ได้อีก
จบตรงนี้แค่คนนี้ไม่มีแล้ว
จะให้ใคร ไม่ได้อีก
มากกว่านี้ขนาดนี้ไม่มีแล้ว
จะรักใคร ไม่ได้อีก
โอ้โหนานแค่ไหนก็จะรอเจ็บแค่ไหนก็จะขอมีความหวังที่จะรักเธอต่อไป เขาบอกให้ฉันลบรูปเธอทิ้งเขาบอกให้ฉันล้างหมดทุกสิ่งที่จะทำให้ฉันนั้นคิดถึงเธอเขาบอกยิ่งเก็บยิ่งทำร้ายเขาบอกยิ่งกอดจะยิ่งสลายเพราะสุดท้ายฉันคงได้แค่พร่ำเพ้อเขาบอกให้ฉันนั้นลองมองที่กระจกพิจารณาคิดให้ตกกับภาพที่ฉันได้เจอ ว่าจริงๆแล้วฉันควรแอบรักเธอต่อไปจริงๆเหรอ ทั้งที่ก็รู้ว่าไม่มีหวังทั้งที่ก็เห็นว่าไม่มีหวังฉันก็ยังไม่หยุดยั้งที่จะเจอ ไม่ว่าใครจะว่าบ้าสักแค่ไหนไม่ว่าใครจะว่าโง่สักแค่ไหนแต่ความรักที่ให้ได้ก็ได้ให้เธอหมดแล้ว จบตรงนี้แค่คนนี้ไม่มีแล้ว จะให้ใคร มากกว่านี้ขนาดนี้ไม่มีแล้ว
จะรักใคร ไม่ได้อีก
โอ้โหนานแค่ไหนก็จะรอเจ็บแค่ไหนก็จะขอมีความหวังที่จะรักเธอต่อไป
จะไม่มีใครภายในใจดวงนี้จะมีแต่เธอเธอคนนี้คนเดียว
จะมีแต่เธอคนนี้คนเดี
จะไม่มีใครภายในใจดวงนี้จะมีแต่เธอเธอคนนี้คนเดียว
ยว ทั้งที่ก็รู้ว่าไม่มีหวังทั้งที่ก็เห็นว่าไม่มีหวังฉันก็ยังไม่หยุดยั้งที่จะเจอ ไม่ว่าใครจะว่าบ้าสักแค่ไหนไม่ว่าใครจะว่างอสักแค่ไหนแต่ความรักที่ให้ได้ก็ได้ให้เธอหมดแต่ความรักที่ให้ได้ก็ได้ให้เธอหมดแต่ความรักที่ให้ได้ก็ได้ให้เธอหมดแล้ว จบตรงนี้แค่คนนี้ไม่มีแล้ว มากกว่านี้ขนาดนี้ไม่มีแล้ว จะไม่มีใครภายในใจดวงนี้จะมีแต่เธอเธอคนนี้คนเดียวจะไม่มีใครภายในใจดวงนี้จะมีแต่เธอเธอคนนี้ Oh baby โอ้นานแค่ไหนก็จะรอเจ็บแค่ไหนก็จะขอมีความหวังที่จะรักเธอต่อไป
ครับเกมวันนี้ก็ถือว่าสนุกมากนะครับแล้วก็ตื่นเต้นวันนี้เป็นเกมที่ ต้องบอกว่าเรา มีความสุขมากๆนะครับที่สามารถที่จะทำประตูได้แล้วก็ตั้งแต่แข่งมาก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่สามารถจะชนะ Bangkok Glass ได้ซึ่งในแมตช์นี้ถึงแม้เราจะมีผู้เล่นแบนถึง4ตัวแต่เราก็มีความมุ่งมั่นแล้วก็เราสามารถชนะได้แล้วก็ขอชื่นชมนะครับโดยเฉพาะณัฐวัฒน์แทนโสภาที่วันนี้ลงมาแล้วก็สามารถจะยิงทีมเก่าได้นะครับก็ เราตอนนี้เรากำลังขึ้นสู่อันดับที่ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้แฟนๆช่วยกันติดตามช่วยกันเชียร์เยอะวันนี้เป็นวันที่ ทุกๆครั้งเนี่ยที่มีแข่งในบ้านเนี่ยเริ่มที่จะมีการทุบสถิติเรื่อยๆวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่มีคนเข้ามาดูนะครับไม่น้อยกว่าแมตช์ที่เจอกับ BBCU เลยเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมีความสุขมากทั้งในแง่ของผลการแข่งขันแล้วก็ในแง่ของคนดูครับต้องขอบคุณแฟนๆ Chiangrai ยูไนเต็ดทุกคนที่ไม่ทิ้งกันครับครับก็เดี๋ยววันที่24นี้นะครับก็โปรแกรมเดินทางก็คือวันที่23ตอนคืนจะออกจากเชียงรายนะครับแล้วก็วันที่24ก็จะไปดูการแข่งขันฟุตบอลที่กรุงเทพตอนนี้รอ confirm เรื่องสนามส่วนในเรื่องของแล้วก็หลังจากจบเกมก็คือเราก็จะเดินทางกลับเลยในวันนั้นนะครับซึ่ง แฟนคลับที่อยากจะไปเชียร์นะครับคนละ300บาทนะครับคนละ300บาทนะครับแล้วก็ สำหรับ300บาทนี่ก็คือค่าไปกลับแล้วก็บวกตั๋วดูบอลไปเลยนะครับเราจะสโมสรจะ support ตรงนี้ไปฮะใน300บาทเลยแล้วก็ แต่เรื่องอาหารเรื่องต่างๆนะครับก็คงจะต้อง มีหัวหน้าแล้วก็พวกเราก็ต้องช่วยกันออกเองนะครับแล้วก็ จะมากัน10คันรถบัส20คันรถบัส30คันรถบัสขอให้มานะครับสโมสรจัดให้แน่นอนขอบคุณมากครับ
Game?
Very good, very good. Since last season we play with Bangkok Glass, we always play good football against them. Last season we played two matches that we supposed to win the match. But okay, we wait until today to make the fans happy. So everybody did their job, and I congratulate the players. Well done for the game.
ครับก็ถือว่ารู้สึกดีแน่นอนครับเพราะว่าตั้งแต่ฤดูกาลก่อนแล้วเราก็เจอกับบางกอกกล๊าสเรามักจะเป็นฝ่ายที่เล่นได้ดีกว่าตลอดเลยครับแต่ก็ยังชนะไม่ได้นะครับ ก็รอจนถึงวันนี้แหละนะครับ วันนี้ก็เราก็ประสบความสำเร็จแล้วนะครับที่สามารถชนะบางกอกกล๊าสได้นะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอนะครับแสดงความยินดีกับแฟนบอลทุกๆคนเลยนะครับ
ครับก็เป็นเกมที่แบบสุดยอดจริงๆนะครับ เป็นบรรยากาศที่สุดยอดเกมหนึ่งในยูไนเต็ดสเตเดียมนะครับ เป็นเกมที่เราเล่นได้ดีกว่านะครับ แล้วก็มีจังหวะมากกว่า แล้วก็เราสามารถฉกฉวยโอกาส แล้วก็เฉียบคมได้นะครับ ยิงเกือบนาทีสุดท้ายนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าดีใจมากๆไม่รู้มันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า <laughs> ยังไม่รู้พูดอะไรไม่ค่อยออกนะครับ แล้วก็ขอชื่นชมทุกคนนะครับ นักเตะสตาร์โอทุกคนแล้วรวมเป็นหนึ่งแล้วก็เราก็ทำมันได้ดีที่สุดจริง ๆ วันนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราขึ้นไปอยู่เลขตัวเดียวแล้วนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณแฟนคลับนะครับ ที่วันนี้มาเต็มสนามครับ
คิดให้ตกกลับมาที่ฉันได้เจอ
ขอบคุณมากจริงๆครับขอบคุณครับ
ว่าจริงๆแล้วฉันควรแอบรักเธอต่อไปจริงๆเหรอ ทั้งที่ก็รู้ว่าไม่มีหวังทั้งที่ก็เห็นว่าไม่มีหวังฉันก็ยังไม่หยุดยั้งที่จะเจอ ไม่ว่าใครจะว่าบ้าสักแค่ไหนไม่ว่าใครจะว่าโง่สักแค่ไหนแต่ความรักที่ให้ได้ก็ได้ให้เธอหมดแล้ว รักใคร จบตรงนี้แค่คนนี้ไม่มีแล้ว จะให้ใคร มากกว่านี้ขนาดนี้ไม่มีแล้ว โอ้โหนานแค่ไหนก็จะรอเจ็บแค่ไหนก็จะขอมีความหวังที่จะรักเธอต่อไป
จะไม่มีใครภายในใจดวงนี้จะมีแต่เธอเธอคนนี้คนเดียว
มีแต่เธอคนนี้คนเดี
จะไม่มีใครภายในใจดวงนี้จะมีแต่เธอเธอคนนี้คนเดียว
ทั้งที่ก็รู้ว่าไม่มีหวังทั้งที่ก็เห็นว่าไม่มีหวังฉันก็ยังไม่หยุดยั้งที่จะเจอ ไม่ว่าใครจะว่าบ้าสักแค่ไหนไม่ว่าใครจะว่าโง่สักแค่ไหนแต่ความรักที่ให้ได้ก็ได้ให้เธอหมดแต่ความรักที่ให้ได้ก็ได้ให้เธอหมดแต่ความรักที่ให้ได้ก็ได้ให้เธอหมดแล้ว จบตรงนี้แค่คนนี้ไม่มีแล้ว มากกว่านี้ขนาดนี้ไม่มีแล้ว จะไม่มีใครภายในใจตรงนี้จะมีแต่เธอเธอคนนี้ คนเดียว จะไม่มีใครภายในใจดวงนี้จะมีแต่เธอเธอคนเดียว Oh baby โอ้นานแค่ไหนก็จะรอเจ็บแค่ไหนก็จะขอมีความหวังที่จะรักเธอต่อไป